สวัสดีครับ กินตามไกรทอง เย้
พวกผัดกะเพราพวกหมูกระเทียม
ส่วนมากจะเป็นกะเพราครับ
แถวก็เรือนเพชรไปเลยอะไรอย่าง
ตอนนี้จะเล็งชิ้นที่กระเทียมเลย
แต่หนูเล็งชิ้นเล็กช้อน
นี่อร่อย
มากอันนี้อร่อยมาก
จะบอกว่าน้ำซุปเขามันคือต้มยำที่ถูกต้อง
อยากกินคนเดียวแบบไม่แบ่งใครอ่ะ
ไม่มึงเป็นคน
เฮ้ยไม่อร่อยเหรอ เฮ้ยลำแล้วพี่กลับมาก่อนจระเข้สิงแล้ว
เดี๋ยวเอาหัวเนี่ยใส่เข้าไปเลย
เอาหัวเนี่ยใส่เข้าไป
ใส่เข้าไปเลย
นี่แล้ววันนี้มากับไกรทองด้วยครับ
เฮ้ยโทคัสปีนี่คงมีคลานเข้าใจผิด ไม่เหมือนไกรทองเหมือนอาลาดิน
คือวันนี้เรามาดูอาชีพเลยอาชีพไกรทองที่เขาจะแบบเล่นกับจระเข้
เดี๋ยวเดี๋ยวนะอาชีพไกรทอง
ก็ใช่ไง
ประเทศไหนมีอาชีพไกรทอง
นี่แหละในนี้ นี่ไงฟาร์มจระเข้สมุทรปราการใหญ่ที่สุดในโลก
ว้าวมันใหญ่จริงๆนะไปดูกันเถอะ
เขาเป็นฟาร์มจระเข้สมุทรปราการที่ใหญ่ที่สุดในโลก
กินตามกินกินกินตามกินตามกิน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  กินตามกินตามกิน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 ตามกินตามกิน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 
ไอ้ใหญ่สุดในที่นี่เลย
ล่าห้าเมตรกับหกเมตร
กอซิลล่า
ชื่ออะไรนะครับ
กอซิลล่า
ไอ้แบงค์นี่เราสามารถนั่งนั่งบนจระเข้ได้แบบนี้เลยเหรอ
โอ้โหอันนี้เขาปั้นมาพี่ยังเหมือนกันจะกล้า
ลุงเยา
อ๋อเป็นคนแรกนี่เหรอคะ
แล้วตอนนี้ลุงยังอยู่ไหมฮะ
ไปนะ
อ๋อลุงไปนานแล้วอุ้ยพี่แต่เขาทำเป็นอนุสาวรีย์อะไรเขาเรียกอะไรนะ
อนุสาวรีย์
เขาเรียกอะไรนะพี่
อนุสาวรีย์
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 ปูชนียบุคคลของลุง
ลุงเยา
ลุงเยาอ่ะ
ซึ่งก็บอกไปแล้ว แต่ไม่ได้ถามว่าไปยังไง
พี่เขาน่าจะตามอายุไขแหละ
โอเค
มันใช่เลยอ่ะ
เฮ้ย
เริ่มแล้วเริ่ม
ไม่มีน้ำขึ้นอะไร
แล้ว
แต่นั่นไงหอกไก่ทองมึงได้หอกลูก
ของจริงของจริง
เออ
จับคอไปด้วยอ่ะ
อืมอุ้ยตัวมันนุ่มนะตอนแรกนึกว่าจะแข็ง
เหมือนพี่ป๊อปถือจิ้งจกอยู่ตอนนี้ไม่เหมือนจระเข้เลย
อินเสิร์ตใกล้ๆน้องหน่อย
น้องน่ารักอ่ะ
พี่ทำท่าแบบเอ็นดูมองตากันหน่อยค่ะ
ไอเฟรมมึงไม่ออบิทเลยมันเอามึงมาถือเดี๋ยวกูจัดการให้
ฮะ มึงไม่เห็นหรอกู มึงไม่เห็นหรอกูถอยมาแล้วเนี่ย
พี่จ๋า
จ๋า
อันนี้กี่ขวบแล้วเนี่ย
อันนี้ประมาณปีครึ่งครับ
ปีครึ่ง
ครับ
แล้วอันนี้คือเขาสามารถงับเราได้ยังฮะ
ได้ครับ
จริงเหรอแล้วแล้วเจ็บแค่ไหนถ้าถ้าตัวแค่นี้งับ
ครับ ก็แหะเยอะกว่าตัวใหญ่นะครับเพราะตัวเล็กเขาฟันคมแล้วเขาจะแบบงับแล้วเขาสะบัด
จริงเหรอ แล้วพี่เคยแบบเคยมีอุบัติเหตุมีอะไรไหม
มีครับ
โดนอะไรฮะ
ก็โดนเอามือใส่แล้วเขางับ
แล้วเขาต้องบิดไหมตามตาม
ไม่บิดครับเราปล่อยให้เขางับ
เฮ้
แล้วรอให้เขาให้เขาปล่อยแล้วถึงออกมาถ้าเราไปกระชากไปยื้อเขาเท่ากับเยอะ
ตอนที่เขางับเราอีกมือนึงถือ TikTok อีกมือนึงถือ TikTok เล่นอย่างเงี้ยเหรอพี่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับก็ปล่อยให้เขางับไปอย่างนั้นแหละ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวเขาก็ปล่อยเขาเองถ้าเรายิ่งไปกระชากออกมันจะเยอะ
พี่โทษนะคะ พี่พูดเหมือนโดนมดกัดเลยอะปล่อยให้เขางับ
เฮ้ยเสียงอะไรปกติกลางวันพี่ไปกินข้าวกันตรงไหนจ๊ะ
ครับ ซื้อร้านอาหารอยู่ข้างในด้านในนี่ครับ
ข้างในเนี่ยเหรอ
อ๋อร้านอาหารข้าง
ครับ
ดีเลย
ใน
พวกผัดกะเพราพวกหมูกระเทียมราดหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อผัด
อืม
ครับ
กะเพราหมูกระเทียมราดหน้า
ร้านข้างในนี้มีไหมต้องห้ามก่อนจะลงนี่เราต้องห้ามแบบยุ่งกับผู้หญิงเจ็ดวันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไม่มีครับเอายุ่งทุกวันครับเอายุ่งทุกวันครับ
ไม่มีฮะ ว้าย
ดีละดีละ
ขอบคุณมากครับคุณพี่ชื่ออะไรนะ
ครับ สมภพครับ
พี่สมภพขอบคุณพี่สมภพมากได้แล้วหนึ่ง
สมภพครับครับ
คุณนะคะสวัสดีค่ะ
ล้าน พี่พี่ชื่ออะไรจ๊ะ
วิรเดชครับ
พี่เดชโชว์กี่โมงเนี่ยอันนี้
รอบบ่ายสองครับ
รอบบ่ายสองวันที่เราจะเอามือเข้าไปในปากครั้งแรกพี่รู้สึกไง
ตื่นเต้นนะวันแรก
มือสั่นมีผลกับ
ก็มีมีเกร็งมีอะไรมั่ง
ที่เขาจะงับไม่งับอะไรพี่
ก็อยู่ที่ว่าเราจะโดนเขี้ยวเขาหรือเปล่า
อ๋อห้ามโดนเขี้ยว
สำคัญคืออย่า
ใช่ห้ามโดนเขา
เหมือนเวลาเล่นเกมไอ้นั่นน่ะ
โดนฟันจระเข้อะ
ห้ามโดนเขี้ยว
อืม
โดนเมื่อไหร่งับ
ครับ
อ่ะถามเรื่องกินหน่อย
อ่าพี่เดชแล้ว
รายการเรารายการกินตาม
เออรายการกินตามแล้วพี่เดชทานข้าวที่ไหนคะเวลาพักเที่ยงอะไรเงี้ย
อ๋อก็
มีร้านเด็ดๆแนะนำไหม
ส่วนใหญ่ก็ในภัตตาคารที่ฟาร์มเนี่ยแหละ
อ๋อเหรอ
ร้านอาหารเนี่ยแหละ
อ๋อภัตตาคาร
พี่พี่กินอะไรฮะในในพัด
กินเมนูไหนคะ
ส่วนมากก็เป็นกะเพราแหละครับ
กะเพรา
เหมือนกันเลย
อุ้ยแสดงว่าเด็ดกะเด็ดจริง
เหมือนพี่สมภพเลย
กะเพราไข่ดาว
นะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับถามแม่เลยนี่แม่เลย
แม่แม่จ๋าแม่ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะคนสวย
ในวันที่แม่เอาหัวเข้าปากจระเข้
โอ้ย
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พี่
ครั้งแรก อ๋อนี่คือแม่แม่เป็นคนเลี้ยง
คนดูเลี้ยง
คุณแม่จ๋าแถวนี้แม่ทานอะไรกันจ๊ะเออ
ร้านอาหารอะไรข้างนอกที่แม่ทาน
อ๋อส่วนมากจะเป็นพวกแถวก็เรือนเพชรไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรือนเพชร
เรือนเพชร
ค่ะ
เรือนเพชรเนี่ยเมนูอะไรแม่
เอาเรือนเพชรเลย
ปลากระพงลุยลุยสวนหรือไม่ก็
อ้าวปลากระพงลุยสุด
อืมผมลุยสวน
<laughs> มาเป็นต้มยำธรรมดาต้มยำรวมมิตรอะไรอย่าง
อ่
อ่าต้มยำรวมมิ
เงี้ยค่ะ
า
ตรโอ้แม่กินเสร็จแล้วของหวานไม่ต้องสั่งแหละ
ตอนเนี้ยเหมือนบึ้งหิวอะ
ของหวานน่ะเหรอ <laughs> พูดไม่ถูกมีพวกพุทรามีอะไรเขาเรียก
อ๋อภาษา
เอาพุทรา
อะไรไม่รู้
จีน
เชื่อมพุทราจีนอะไรอย่างงี้ใช่
เอาโอเค
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ไหมแม่ใช่ค่ะขอบคุณแม่นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณแม่มากเลย ดูแลตั้งแต่ทางเข้าเลยขอบคุณนะครับ
คือไหนอะคือตัวไหนอะ
อุ้ยตัวใหญ่มากแต่เขาบอกว่าจระเข้เวลาอ้าปากคือมันระบายความร้อนป่ะฮะ
อุ้ย อุ้ยกูต่อยหน้ามึงได้นะ
พี่เขาบอกว่านี่ยังไม่ใช่ตัวใหญ่สุดนะ
โอ้ย กอดมานะกอดกอดกอด อุ้ยอุ้ย
วันนี้ก่อนไม่ออกแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเราอินเสิร์ตให้เอาให้เห็นเลยว่าจระเข้ตัวใหญ่สุดอยู่ที่นี่นะตอนนี้ในประเทศไทยแต่ว่าในโลกเนี่ยพี่ชายก็เคยเป็น
พี่เรียกเรียกไอ้ก๊อตเหรอครับ
ไม่พี่พี่เขาเรียกพวกมึงอ่ะ
เฮ้ยพี่เจอแล้ว โลเล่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  แล้วเป็นภาพมันกระโจนขึ้นมาครับ
แม่จ๋าเขาบอกว่ากะเพราที่นี่อร่อยกะเพราหมูสับไข่ดาว
ค่ะ
ข้าวหมูทอดไข่ดาวด้วยจ้า
หมูทอดกระเทียมนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะโอเคค่ะ
จานเท่าไหร่จ้ะแม่
จานละหกสิบค่ะ
เฮ้ยราคาน่ารัก
แต่ถ้าคุณป๊อบปองกูนี่จะเอาจานละร้อยดีไหม
อ่ะก่อนไปดูโชว์จระเข้มาแวะชิมตามหมอจระเข้ไกรทองก่อนเลยกระเพราที่บอกว่าอร่อยที่สุด
อุ้ยดูน่ากินนะพี่ มันอยู่ที่รสชาติด้วยนะคะ เป็นไงพี่
เข้มข้น
จะดวงไหมนี่เราเขาผัดพริกอันนี้ด้วยนะ feel พริกหยวกปะ
ใช่
เหมือนพริกหยวก
แล้วสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งคือเป็นกะเพราใส่ถั่วแต่ว่าให้อภัยได้เพราะว่ารสชาติเข้มข้นอร่อย
แต่ถ้ารสชาตินี้หนูไม่ติดนะ อร่อยเลยอ่ะ
อร่อย
หนูชอบกะเพราใส่ถั่วมาก
อุ้ยมาเลยพี่เป็นมาเร็ว
มา
แต่นะเมนูนี้นะยังไงก็อร่อยหน้าตามันมาแล้วอ่ะ
ตอนนี้ฉันเล็งชิ้นที่กระเทียมไว้เลย
จริงแต่หนูเล็งชิ้นในช้อนไง โอ้โดนไปก่อนแล้วเพราะ
ทุกคนครับ
ไปครับ
นี่ครับหนึ่งสองสาม
ความซอสเขาอ่ะมันเคลือบเนื้อมันเห็นได้ชัดเลยอ่ะ
อืม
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 นี่อร่อย
อันนี้อร่อยมาก
แล้วคนในกินกันเองแปลว่ายังไงมันก็ดี
ใช่ถ้าไม่อร่อยก็ด่าพ่อกันแล้วอ่ะใช่ไหมล่ะก็เราต้องทำงานที่นี่ทุกวันถ้ากับข้าวไม่อร่อยอ่ะ
จริงอ่ะตรงนี้เสร็จเดี๋ยวไปดูโชว์กันแล้วเดี๋ยวไปถามด้วยว่าเขากินอะไรกันด้วยไปกันเลยจ้ากินตามไกรทอง
แรกสองหนุ่มเราก็จะไหว้ครูบาอาจารย์กันสักก่อนนะครับก่อนที่จะผ่านแสดงการแสดงจัดจระเข้กับท่านได้ชมกันนะครับ
นี่คือเพื่อนร่วมงานงอนกันอยู่
ติดตามด้านน้อยส่งพวกเราก็จะเอาจระเข้ไปกินโชว์
เฮ้ย
กันนะครับ
ดังปับอุ้ย
อ้าปาก
อ้าปาก
ไปเชิญลงน้ำ
อ้าวอ้าว
ไป
ขายครับเอาขึ้นมาแล้วครับหนึ่งตัวนะครับติดตามอย่างนี้ก็เหมือนกัน
เร็วอ้าวเฮ้ยเดี๋ยว
เอาไปแล้ว
เราอยู่ใกล้ๆอ่ะมันตัวใหญ่มากนะ
เขา
โอ้โหเพื่อน
โอ้ ต้องเอาตัวน้องๆก่อน
เดินขึ้นไปข้างบนเร็วๆจิ๋ว
โอ้โห
พูดง่ายๆอย่าดื้ออย่าซน
วิธีการพูดเหมือนต้องเตเลยว่ะ
หน้าบันไดเร็ว
วิธีการพูดเหมือนต้องเต
เสียงก็เหมือนนะพี่
เออ
โชว์ตลก
เลี้ยวซ้ายด้วยซ้าย
เออ
เฮ้ย
พี่ขึ้นมาได้ว่าตรงนี้
พี่พี่แต่แต่แต่น้องจะขึ้นบันไดเหรอ
โอเคพอแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยพี่เขาสั่นได้ไงอ่ะ
โอเคครับเอามือใส่ปากจระเข้แล้วนะครับเฮ้ย
โอ้โห
ไม่กัดแล้ว
เนี่ย
อุ้ย
โอ้ยมันงัดทีเดียวเดี๋ยวก็ปล่อย
เอาเลยนะ
เอาใส่ เอาอีก ไม่กัด
ไอ้ชิไม่ได้ถ่ายตกใจอะไรไม่ได้ถ่าย
พอแล้ว
หายไปสองนิ้วครับ
ไปโรงพยาบาลก่อน
ไม่เชื่ออย่าให้ท่านผู้ชมดูก่อนดิเขาไม่เชื่อ
I love you
นี่ไม่เป็น ไอ ซี ยู หนึ่งสองสามสี่ห้ายังอยู่ครบ
โอเคผมได้
ตามมาสิเฮ้ย
ไป ไป เดี๋ยวเอาหัวเนี่ยใส่เข้าไปเลย
เอาหัวเนี่ยใส่เข้าไป
ใส่เข้าไปเลย
เอาละครับติดตามนะน้อยยอดชายนะครับจะเอาศีรษะเข้าใส่ในปากจระเข้ตัวนี้ท่านได้ชมกันนะครับ ดูแล้วครับ
ยิ้มซ้าย ขวา ข้างหน้า โบกมือ bye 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 สองมือ
โอเคครับผมได้ปอ
เราตีมคนนะคะทุกคนมันคนทุกคนอ่ะ
ไอ้แบงค์เดินลงไปให้พี่เขาเลย ลงมาให้พี่เขาเลย
ลงลงลง อะไรอะไรคือการลงไปเลย อย่าหยอดให้ในปากจระเข้ โอ้ย
ใส่ชุดนักแสดงแล้วจะกลัวทำไมล่ะ
เออเออตัวจริงแต่ว่าคนแสดงค่ะ
อะไรพูดอะไรไม่รู้เรื่องแล้ว พูดอะไรไม่รู้เรื่องแล้ว
นะครับยื่นใส่ปาก
โอ้ยพี่ไปด้วยกันไปพี่ไปด้วยกันได้ไหม
ดูแลเขาหน่อย
พี่ไปด้วยกันสิ โอ้ย พี่อย่าพี่พูดสิ หนูวางได้เลยเหรอโยนโยนได้ไหมนะ
ใกล้ๆเลยไม่ต้องกลัว
ถ้าพี่ไม่กลัวแล้วพี่ไปอยู่ตรงนู้นน่ะ
ไม่ไม่เป็นไรผมยืนดูเฉยผมยืนดูเฉย
เอาเลยครับ
ว้าย ว้ายหนูลาออกหนูลาออก
นี่นะคะเรากำลังอยู่ในท่ามกลางบึงจระเข้ กลัว หนูอยากรู้ว่าพี่กินอะไรคะอยู่ที่นี่
น่าจะเป็นไก่นะครับเพราะผมอยู่จระเข้จระเข้ชอบกินไก่ผมก็ชอบกินไก่เหมือนกันนะครับ
หนูได้ยินแวบๆตอนพี่โชว์เมื่อกี้ว่าข้าวมันไก่มีร้านเด็ดไหมคะแถวนี้
อ่าเอาแฟนผมทำอยู่แล้วกันขายอยู่แล้วกัน
อวดแฟน
อ่าอยู่ซอยลงนมกำเลยครับซอยสิบสาม
ซอยสิบสามนมตามะลิเหรอคะ
ครับที่ร้านข้าวมันไก่อยู่หน้าเซเว่น
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูโอเคค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ มื้อเที่ยงหรือว่าเวลาพี่ทำงานที่นี่เนี่ยพี่กินอาหารที่ไหนคะ
ในก่อนถึงตลาดครับเขาเป็นร้านขายมานานแล้วเขาขายประมาณสามสิบปีแล้วครับ
โอ้
ร้านเก่าแก่ครับ
อะไรพิเศษพิเศษที่ทำให้หนูรู้ไหมว่าเป็นร้านนี้เลย
คนขายใส่แว่นนะครับ
ผู้หญิงผู้ชายคะ
ผู้ชายครับ
ผู้ชายขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
รายงานสดจากกลางบึงจระเข้ค่ะ
แหมไอ้เฟมึงดูเจ้านายมึงดิออย
อ้าว
กูว่าแล้วทำไมอยากมากินคาเฟ่โอ้โห
กูผิดตรงไหน
ออกกองไม่เคยอยากกินกาแฟวันนี้อยากกินกาแฟ
กูเนี่ยตั้งใจให้เดินมาเพื่อจะซื้อกาแฟให้กับน้องๆนะ
รู้น้องๆไม่กินนะเนี่ยน้องไม่กินกาแฟ
อ่ะปกติลาเต้เอสเปรสโซ่เนี่ยมาขายอย่างนี้คือแฟนว่าอะไรมาขายอย่างนี้คือแฟนว่าอะไร
ไม่
ว่าเฮ้ยแปลว่ามีแฟนแล้วตากลับ
อุดหนุนก่อนมาถึงแล้ว
เอาอะไรใครเอาอะไรมั่งผมเอาลาเต้หนึ่งครับ แล้วไอ้หน้าจืดนั้นทำงานอะไร
เฮ้ยพี่กาแฟสิ
กาแฟ
กาแฟขายมานานหรือยังอะไรหรือยัง
ดูเฟรมไม่กดถ่ายด้วย
อะไรนะ
อ้าวไอ้เหี้ยก็กินกาแฟไม่มีความสุขหรือไง โหร้านขลังมาก
แต่ว่าตอนนี้โต๊ะเต็มค่ะพี่
อ๋อเหรอ
ใช่
ได้ได้รอได้รอได้
รอได้
Get the ill style and this shit go boom.
คือร้านขลังจริงของแท้
โอ้โหรู้แล้วว่าทำไมเขาแนะนำร้านนี้อ่ะ
ตอนนี้เหลือแต่หมูชิ้นอย่างเดียวแล้วนะครับ
ได้เลยครับอะไรก็ได้ครับ
กะเพราข้าวผัดผัดซีอิ๊วตอนนี้ก็เหลือแต่เส้นหมี่แล้วก็มีผัดพริกหยวกแบบนี้ราดข้าวคะน้าน้ำมันหอยราดข้าวแค่นี้เองเดิมๆ
โอเค เอา กะเพราหมูชิ้นจ้าแล้วก็เอาผัดซีอิ๊วจ้า
ผัดซื้อเป็นเส้นหมี่เหลือแต่เส้นหมี่นะพี่โอ๊ต
ได้ครับ
ได้ไหมครับพี่โอ๊ต
กูเป็นไอโอ๊ตอีกอะ
แต่เขาบอกว่าร้านเป็นผู้ชายใส่แว่น
พ่อพ่อแต่ก่อนพ่อใส่แว่นป่ะ
ใส่ครับ
อ่านั่นไง
ผมใส่คือว่าถ้าสายตามันยาวแก่แล้วแล้วสายตายาวมันยาวขึ้นมา
อ๋อ
แต่ว่าถ้าขับรถขับลาต้องใส่
อ่า
พี่ก็ถึงเห็นกูเป็นไอโอ๊ตไง
The sound comes yeah. Get get style and the
โอ้ย
อุ้ย
อันนี้บอกเขาว่าเอาแบบที่แบบคนเขากินกันเลยว่ากินยังไง
เออตามร้านเลยนะ
ตอนนั้นว่า
โอ้ยแล้วร้อนๆน่ะ เป็นไงพี่ เฮ้ยเฮ้ย ไม่อร่อยเหรอ เฮ้ยลำแล้วขี้ไข่อร่อยจระเข้สิงแล้ว ตะพวงเข้าแล้วตะพวง
อร่อย
นี่คำโต
หมูเหมืออะไรก็ดี
อืม มันต้องอย่างนี้เนาะผัดแห้งๆอร่อยอ่ะ
อืม
อยากกินคนเดียวแบบไม่แบ่งใครอ่ะ
อ้าว
มันอร่อยจริงอ่ะ
ไม่มึงเป็นคนอย่างเงี้ย
เขาทำ
ไม่ใช่ไม่หิวนะครับผม
อร่อยมากพี่
อร่อยจริงๆพี่
อร่อยอ่ะ
รู้แล้วว่าทำไมเขาขายมานานแบบอยู่ได้อะอร่อยอ่ะ
มาแล้ว
โว้ย
กะเพรา
ว้ายขออนุญาตเลยค่ะ
แล้วดูพริกน้ำปลาที่จริงใจ
อุ
ต้องอย่างนี้
้ย
อย่างนี้
อุ้ย
ไปทุกคนลองลุยวิกะเพราเขาแบบ
อุ
หน้าตาน่าดี
้ย
เส้นใหญ่ใส่ไข่ครับผม
เย้
ว้ายมาแล้ว
ไปที่กะเพราก่อนนะ
วางได้เลยครับวางได้เลยเดี๋ยวเก็บเองอันนี้พริกไทยเติมเอาแล้วครับผมเผื่อ
ค่ะขอบคุณครับพี่
กะเพราแห้งๆรสชาติเข้าเนื้อเด็ดดวงมากดีเลยอ่ะ
โอ้ยดูดิ หอม
นะ
อืม อร่อย
เปิดมากี่ปีนะพี่
อุ้ยเด็ดดวงจริง
ก็ตั้งแต่สองพันห้าร้อยครับ
อุ้ย
ตอนนี้
ประมาณนั้นหนึ่ง
สองพันห้าร้อยหนึ่งเนี่ยครับผม
ก็หกสิบเจ็ดปีแล้วดิ ตอนนี้มันหกแปดอ่ะ
ใช่
อุ้ย
อุ้ย
แล้วพี่เริ่มเอาหัวเข้าจระเข้ตั้งแต่เมื่อไหร่
แล้วพี่ไปนอนทับจระเข้เมื่อไหร่นะที่ทำให้นะใครนะ
ไม่ใช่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 
อืมอันนี้อร่อยทุกคน กำเงินห้าสิบมากินได้แล้วเนี่ยห้าสิบห้าสิบห้า
เท่าไหร่อ่ะอันนี้
พอร้านหน้าเท่าไหร่นะ
ราดหน้าราดหน้าปกติสี่สิบห้าใส่ไข่เพิ่มอีกสิบบาทเป็นห้าสิบห้าครับ
อุ้ย
อุ้ยนี่ห้าสิบห้า
เฮ้ย เด็ดมาก
เด็ดจริง
อันนี้เสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกับที่ที่พี่เขาแนะนำ
แล้วมีอะไร
เขาบอกว่าเพราะจระเข้ชอบกินไก่เขาเลยกินชอบกินไก่ด้วย
เอาเหรอ
ถ้าเราสัมภาษณ์จระเข้นะแล้วจระเข้บอกว่าจระเข้ชอบกินเขาด้วยชอบกินเขาด้วย ใช่ ใช่
ไป ไปกันต่อ
ไปค่ะอิ่มเอมมาก
ทุกคนข้าวมันไก่ปิดจ้า
อ่าพี่อยากกินน่ะ
มึงนี่เล่นละครจริงนะ
อ้าว
เพราะ
อยากกินน่ะ
เพราะว่า ไหนลองเล่นละครอีกที
เออจริงเหรือเนี่ยอีฉันจะไม่ได้กินไก่ที่พิเศษเหรอ
ใช่มึงอดกินซี่โครงไก่แล้ว
อ้าว ทำไงอันอย่างนั้นล่ะกินตาม
แต่เขาบอกเราว่าแบบร้านนี้เป็นร้านที่อร่อยเด็ดดวงนะใครที่อยู่ซอยสุขุมวิทสิบสาม
ใช่ อ่า
ไป
ในซอยลงนมมะลิ
แต่วันนี้อดแต่ว่าเดี๋ยวเราไปที่เรือนเพชรที่คุณแม่บอกเลยว่าจะเป็นยังไง
ไปกันเถอะ
ไปกันเลย
เรื่องพี่ดูในร้านโอ้โห
เรือนเพชร โอ้ย โอ้บรรยากาศแบบแปดศูนย์มาก
มาเลยครับพี่
ปลาพงลุยสวนมีไหมจ๊ะ
เป็นทอดยำสมุนไพรค่ะ
อ่านั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
แล้วก็เดี๋ยวเอาเป็นสุกี้แม่แนะนำมาจ้ะ หลังกล้องเนี่ยพอพี่เดินออกมาแม่พูดเลยอย่าลืมกินสุกี้นะลูกอย่าลืมกินสุกี้นะลูก
เออไม่แม่เขาพูดกับพี่คนเดียวเลยเนาะทั้งกองไม่ได้คุยเลย
พี่อย่างนี้กินตามเดี๋ยวมันไม่ขังนะ
เคยขังอะไรอยู่แล้วเหรอรายการเราอะ
<laughs> มีนี่ไงแล้วที่แม่บอกว่าของหวานนะเดี๋ยวต้องมีนะ ใช่ไหมคะมีเป็นพุทราอะไรไหมคะ
เออ อื
นั้น
ม
นั้นจะพลาดได้ไงตามมาเลยนะคะ
สุกี้เรือนเพชรเนี่ยเป็นสุกี้ที่ผมชอบมากมีอยู่ช่วงหนึ่งไปกินแบบแทบจะอาทิตย์ละครั้งเลยอ่ะ
จริงไหมที่พี่ไปติดโควิดที่สุกี้เรือนเพชร
ไม่จริง
ไม่จริงแต่เป็นแต่เป็นจังหวะที่รู้ว่าโอ๊ตปราโมทย์อ่ะไปเป็นคลัสเตอร์แรก
อ่า อ่า
เพราะว่ามันไปร้องในคอนเสิร์ต
ไปร้องเพลงมา
และโควิดแตกในวันนั้น
อ่า
และระหว่างที่ข่าวออกอ่ะกูก็นั่งอยู่ข้างมันในสุกี้เรือนเพชร
ไปกินข้าว
วัดวัดวัด
แต่สรุปไม่มีใครเป็นในวันนั้น
ไม่มีใครเป็น
อ่าไม่มีใครไปรอดรอด
รอด
อุ้ยต้มยำที่นี่เสิร์ฟใส่โอ่งมังกรมาเลยอ่ะ
อุ้ย
ใหญ่อ่ะ
ใหญ่จริง
ใหญ่มาก
จะบอกว่าน้ำซุปเขามันคือต้มยำที่ถูกต้องต้มยำน้ำข้นมันต้องอย่างนี้มันต้องมันต้องเผ็ดนิดนิดหวานหน่อยหน่อยเปรี้ยว
ถูก ใช่ สไตล์จีนนิดนึง
จีนจีนแล้วเนี่ยคือต้มยำที่เราไปงานแต่งอะโต๊ะจีนอะเป็นอย่างนั้นเลยพี่
ใช่ นี่คือที่แม่แนะนำมา
โอ้โห โอ้
ที่เราไม่เจอกอซิลล่าเพราะว่ามันอยู่ตรงนี้
นี่ นี่พุงก็อดซิลล่าปะเนี่ยโอ้ยดูดิ อืมอืม โอ้ยอร่อย
อร่อย มันคือจุดเจอกันของอาหารจีนกับ กับอาหารไทยอ่ะ
อืมอร่อยมาก
คือเครื่องสมุนไพรก็เป็นเครื่องแบบตะไคร้
ใบมะกรูด
เออ
หอมแดงแต่มันเหมือนมีกลิ่นซอสมะขามป่ะพี่ใช่ไหมซอสมะขาม
ใช่ ฟิลนั้น
feel นั้นน่ะ
แล้วเนี่ยมึงหลับตาแล้วนึกว่าเราแบบกินกีบจระเข้ดิ
อันนี้มาสุกี้เรือนเพชรต้องสั่งอร่อยจริงสมคำแม่ว่า
เลิศ
เด็ดดวง
แล้วคอมเมนต์ นี่คุณต้องดูว่าเขยจีนเขาจะต้องป้อนอย่างนี้ได้
อ่า เป็นพุทราจีนทอดพี่
เออมาถึงเขาบอกต้องสั่งสามสิบนาทีนะ
ใช่มาถึงต้องสั่งเลยนะคะอันเนี้ย
เขาบอกร้อน
ยังไงครับพี่ ขออนุญาตนะคะ
อืมโหชัดมาก
อืม กลิ่นเหมือนแป้งทอดอืม
อร่อยมากนะ
พอกัดโดนไส้ข้างในแล้วหวานอ่ะ
ใช่
แต่กลิ่นมันมันกินแล้วมันรู้เลยว่าไชน่า
ต้น
อืม
อร่อย
อร่อยเป็นไงพี่อิ่มเอมไหมคะกินตามไกรทองวันนี้
เป็น ใช่เป็นการรีวิวที่กดดันมากเพราะว่าด้านนี้ <laughs> อยู่กันอีกเป็นสิบคน
อยู่เป็นสิบพนักงานเขาเยอะจริงๆนะดูแลทั่วถึงไงพี่พอร้านเขากว้าง
ใช่ใช่ แต่ว่าต้องยอมรับว่ากินตามไกรทองเนี่ยคือด้วยรูปแบบการทำอาชีพของเขาอะมันเป็นการทำอาชีพที่เรารู้สึกว่ามันแบบมันเสี่ยงอะ
อืมถูก
แต่พอเข้าไปจริงๆแล้วอะรู้สึกว่าเขาไม่รู้สึกว่าเสี่ยงเลยนะ
ใช่แล้วเขาอะทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่อันตรายอะแบบว่าเขาชิล
มันชิล เหมือนอย่างที่เขาบอกว่าเขาเข้าใจลักษณะนิสัยของมันแล้วเพราะนั้นเนี่ยด้วยความที่เขารู้ว่าเขาจะต้องอยู่กับมันยังไงแล้วก็อยู่กับความไม่ประมาทมันทำให้มันไม่ได้มีปัญหา
มากๆอืม
เออแล้วก็เรื่องการกินอาหงอาหารของเขาเนี่ยมันก็เป็นอาหารที่แบบอร่อยที่อยู่ในละแวกนี้จริงๆนะ
ใช่แต่เสียดายเนาะข้าวมันไก่
ปวดหัว
ข้าวมันไก่ปิดไม่ได้กินมันน่าจะอร่อยมากแน่ๆเลยอ่ะ
มันเสียดายมากเลยอ่ะ
วันนี้พี่ร้องไห้เลยเหรอ
ใช่
ร้องไห้เลยเหรอ
อดกินไก่อ่ะ
เรากินไม่ได้อยู่แล้วนี่
เออ
โอ้โห
อ่ะในวันนี้นะครับขอบคุณ
สุดยอด
กินตามขอบคุณฟาร์มจระเข้สมุทรปราการ
สมุทรปราการค่ะ
ที่วันนี้ได้เข้าไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆมากมายเลยนะฮะยังไงก็แล้วแต่ตรงนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับอาหารการกินนะครับและนี่คือรายการ
กินตามไกรทอง
<laughs>
กิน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 ตามกินตามกินกินกินตามกินตามกิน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 ตามกินตามกิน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 ตามกินตามกิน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 ตามกินตามกิน.